สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับมื้อนี้ผมมาพ้อพี่น้องอยู่ทางมหาสารคามครับผม <laughs> อยู่กลางทงครับกลางทงมหาสารคามครับอยู่กทมครับพี่น้องตอนนี้กาคลิปนี้ กาสิพาพี่น้องมาตัดเขาครับผมตัดเขาที่ยังตัดเขาก็คือตัดหญ้าในเขานั่นแหละครับพี่น้องแต่ว่าเขาสิตัดออกหมดเลยครับ ตัดทั้งหญ้าทั้งเขาเพื่อที่จะเป็นการ ทำลายหญ้าครับทำลายวัชพืชต่างๆในเขาที่เขาหว่านไปแล้วครับพี่น้อง กะ ก่อนอื่นที่จะตัดเขา ผมก็จะพาพี่น้อง มาทำความเข้าใจกันครับบอกง่ายๆว่าสิมาตอบทุกคำถามครับพี่น้อง ว่าเป็นหยัง เขาตัดเขาเพื่อหยังครับเป็นหยังจังตัดบอกง่ายๆสองก็คือตัดจังใดตัดอย่างไรครับตัดสั้นตัดยาวจังใด สามก็คือ ต้องตัดเวลาใด เวลาใดจังสิเหมาะเดือนใดจังสิเหมาะในการตัด <laughs> จังสันครับพี่น้องอันดับที่สี่ก็คือมีน้ำบ่มีน้ำตัดได้บ่ครับผมอันที่ห้าก็คือต้องใส่ปุ๋ยก่อนหรือต้องใส่ปุ๋ยหลังหรือต้องใส่ปุ๋ยบ่ <laughs> ก่อนการตัดใบเขาเลยครับพี่น้องมื้อนี้ที่มาตอบข้อข้องใจพี่น้องทั้งหมดเลยครับเพื่อว่าจะได้เอาไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องครับพี่น้องบ่ต้องไปหาเบิ่งอยู่หม่องใดครับเบิ่งคลิปนี้จบทุกคำถามครับผม <laughs> บ่ได้ เอามาจากหนังสือเอาบ่ได้เอามาจากวิชาการนี่หยังนะครับพี่น้องจากประสบการณ์จริงจากประสบการณ์ตรงครับพี่น้อง ว่า จากที่ผมเฮ็ดมานี่ก็มาเฮ็ดนาอยู่ทั้งสารคามนี่ครับประมาณ จะเข้า10 ปีแล้วครับไปไปมามาหว่านไว้เสาร์อาทิตย์ก็มาเบิ่งครับพี่น้องเนาะ ก็เลยได้เอามา บอกง่ายว่าเอามาแชร์ <laughs> เอามาบอกมากล่าวพี่น้องเบิ่งบ่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับแต่ว่าให้ไปสังเกตให้ไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายพี่น้องที่ฮู้ด้วยประสบการณ์เจ้าของเองครับ <laughs> เอาก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะบอกพี่น้องก่อนว่าเราต้องเข้าใจลักษณะของเขากันครับว่าเขาคือหยัง เขาเป็นเพิ่นบอกว่าเป็นธัญพืชครับหรือว่าเป็นพืชอาหารชนิดหนึ่งครับพี่น้องครับเป็นประเภทเดียวกันหรือเป็นตระกูลที่ใกล้เคียงกับวัชพืชบอกง่ายๆว่าตระกูลเป็นธัญพืชที่ใกล้เคียง กับ หญ้าครับผมบอกง่ายๆเป็นเครือญาติเป็นพี่เป็นน้องของหญ้าไว้จั่งซั่นล่ะครับพี่น้อง <laughs> ถ้าเขาตัด มันก็สิ บ่ตายง่ายครับพี่น้องถึงแม้มันสิมีน้ำบ่มีน้ำเขาตัดไปเขามันก็บ่ตายง่ายครับเขามันก็สิทนในระดับหนึ่งแต่ทนบ่ส่ำหญ้าครับผมทนบ่ส่ำวัชพืช อันนี้ลักษณะโดยทั่วๆไปของเขาครับผมนั่นก็เป็นลักษณะของเขาครับพี่น้องโดยสังเขปครับผมบาดนี้ประเภทของเขาดี ข้าวสามารถที่แบ่งตามประเภทใหญ่ๆนะครับ ได้อยู่สองประเภทครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือข้าวที่ปลูกตามพื้นที่ครับผม กะสองก็คือข้าวที่ปลูกตามฤดูกาลครับผม ข้าวที่ปลูกตามพื้นที่มีหยังแน่ อันดับหนึ่งครับ ข้าวที่ปลูกตามพื้นที่ก็คือข้าวไฮ่หรือว่าข้าวไร่ครับผม <laughs> ก็เป็นข้าวที่เพิ่นปลูกตามพื้นที่สูงครับพี่น้อง ปลูกตามพื้นที่สูง กะข้าวประเภทที่สองก็คือข้าวนาสวนครับผมพี่น้อง ข้าวนาสวนคือหยัง ข้าวนาสวนคือข้าวนาดำนี่แหละครับ ที่ปลูกตามพื้นที่ลุ่มทั่วไปครับผมพี่น้อง อันที่สามก็คือข้าวนาเมือง ข้าวนาเมืองคือหยัง ข้าวนาเมืองก็คือข้าวนาที่น้ำมันท่วมหลายๆ ครับผมพี่น้อง หรือว่าข้าวลอยนั่นแหละครับพี่น้อง เป็นจั่งซั้นครับ เพิ่นฮ้องว่าข้าวนาน้ำ ข้าวนาขึ้นน้ำ เป็นจั่งซั้นครับ น้ำจะท่วมตลอดครับผม เฮาก็สามารถปลูกข้าวได้ ข้าวมันก็จะลอยๆ ขึ้นครับผม ตามความสูงของระดับน้ำครับผม นั่นก็จำแนกตามพื้นที่ปลูกครับ อันที่สองที่ว่าจำแนกตามฤดูกาลก็คือข้าวนาปี นาปีนี่นะครับ ที่เฮาปลูกกันนี่แหละครับพี่น้อง ข้าวนาปีก็อาศัยน้ำฝนครับผมพี่น้อง อาศัยน้ำฝน ถึงฤดูทำนามา หน้าฝนก็ตก เฮาก็เฮ็ดครับผม อันที่สองก็เป็นข้าวนาปังครับ ข้าวนาปังนี่บ่ต้องอาศัยน้ำฝนครับผม อาศัยน้ำจากชลประทาน น้ำห้วย น้ำฮ่อง ไผมีสา ไผมีน้ำบาดาลก็สูบขึ้นมาเฮ็ดครับพี่น้อง นี่แหละครับ เป็นลักษณะของข้าวและกับประเภทของข้าว พอสังเขปครับพี่น้อง <laughs> บัดที่นี่ก่อนที่เฮาสิไปตัดข้าว เฮาต้องมาเข้าใจอีกอย่างหนึ่งครับ ว่าข้าวที่เฮาเฮ็ดอยู่ตอนนี้ ฤดูกาลนี้ หรือเฮ็ดทุกทั่วประเทศไทยในตอนนี้แหละครับ จะเป็นข้าวนาปีครับผม จะเป็นข้าวนาปี เฮามาทำความเข้าใจกับข้าวนาปีก่อนครับ ว่าข้าวนาปีคือหยัง ข้าวนาปีนี่ มันจะเป็นข้าวไวแสงครับ อีหยังคือข้าวไวแสงล่ะ ข้าวไวแสงก็คือข้าวที่ออกดอกเฉพาะในเดือนที่มีความยาวของกลางวันสั้นครับ ปกตินี่เฮาสินับครับ กลางวันกลางคืนแม่นบ่ครับพี่น้อง 12 ชั่วโมง กลางวัน 12 ชั่วโมง กลางคืน 12 ชั่วโมงครับ ข้าวนาปีก็จะออกครับ เมื่อรับแสงในเวลากลางวันครับ คือในเวลากลางเว็นอยู่ที่ 11 ชั่วโมง 10 นาทีครับ ถึง 11 ชั่วโมง 50 นาทีครับพี่น้อง ก็แล้วแต่ว่าเป็นข้าวที่ไวแสงหน่อยหรือไวแสงหลาย ไวแสงน้อยหรือไวแสงมาก เป็นจั่งซั้นครับ แต่โดยทั่วๆ ไปแล้ว ข้าวนาปีก็จะรับแสงอยู่ประมาณ 11 ชั่วโมง 10 นาที ถึง 11 ชั่วโมง 50 นาทีครับผมพี่น้อง กะข้าวที่บ่ไวแสงนี่ ข้าวที่บ่ไวแสงก็เป็นข้าวประเภทบ่ต้องอาศัยแสง บ่ต้องอาศัยช่วงแสงในการที่จะเฮ็ดให้มันออกดอก เฮ็ดให้มันออกหมากครับ จะอาศัยอายุครับ จากที่เป็นต้นกล้า นับมื้อครับ จากที่เป็นต้นกล้า จะ 90 มื้อถึง 120 มื้อก็แล้วแต่ครับ พอถึงเวลานี้มันก็ต้องออกดอกออกผลเพื่อที่จะเก็บเกี่ยวครับ บ่ได้เกี่ยวกับช่วงสงช่วงแสงอีหยังเลยครับ แต่ข้าวนาปีที่เฮาสิตัดนี่ครับ โดยทั่วๆไปตอนนี้นี่ มันจะเป็นข้าวไวแสง อันนี้เฮาต้องเข้าใจครับ โดยพื้นฐานนะครับเนาะ มันสิเกี่ยวกับเฮาต้องตัดตอนใด <laughs> นั่นครับ มันสิไปเกี่ยวไปพุ้นครับพี่น้อง นั่นก็เป็นพื้นฐานเรื่องข้าวครับ ที่เฮาต้องเข้าใจเด้ครับพี่น้อง ที่เฮาต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้อย่างดีเลยล่ะครับ ก่อนเฮาสิลงมือตัดครับพี่น้อง เอา บัดนี้สิมาเข้าถึงหาคำถามนั่นครับพี่น้องว่า เฮาตัดไป ตัดเฮ็ดหยัง ตัดเพื่ออะไรครับพี่น้อง เป็นข้อที่หนึ่ง กะอันนี้เป็นที่ฮู้กันครับ ว่าเฮาตัดเพื่อหยัง กะสิมีอยู่สองเหตุผลครับพี่น้อง ในการตัดใบข้าวก็คือเหตุผลหลักๆ อันดับแรกเลยครับ ก็คือการตัดเพื่อจะทำลายวัชพืชครับ ก็คือทำลายหญ้าในนาข้าวนั่นแหละครับพี่น้อง เหตุผลหลัก เหตุผลที่สองก็คือ เป็นการตัดเพื่อที่จะบ่ให้ข้าวมันล้ม บ่ให้ใบมันยาว บ่ให้ข้าวมันบ้าใบครับ เพื่อที่ตัดเอาฮวงครับ อันนั้นก็จะเป็นการตัดพู้นครับ ในช่วงก่อนที่ข้าวมันจะออกดอกครับ ก่อนที่ข้าวมันสิตั้งท้องครับพี่น้อง ช่วงนั้น แต่ว่ามื้อนี้ครับผม มื้อนี้คลิปนี้ก็จะเป็นลักษณะในการตัดเพื่อที่จะทำลายวัชพืชครับ หน้านี้ครับ หน้านี้เดี๋ยวนี้ละก็กำลังจะเป็นการตัดเพื่อทำลายวัชพืช เป็นจุดประสงค์หลักเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็คือคำตอบว่า ตัดเฮ็ดหยัง ตัดเพื่ออะไรครับผม <laughs> ต่อไปสิเป็นคำถามข้อที่สองครับ ที่ว่าตัดอย่างไรครับ ตัดแบบใด เว้าง่ายๆ วิธีการตัดเฮาเฮ็ดจั่งใด <laughs> นั่นครับ เป็นคำถามข้อที่สอง กับการตัดนี่ครับ เฮาจะตัดประมาณครึ่งหนึ่งของต้นข้าวครับ เฮาจะตัดประมาณครึ่งหนึ่งของต้นข้าว อันนี้ก็ประมาณเด้อครับ บ่ได้ว่าต้องครึ่งหนึ่งตรง อาจจะต่ำกว่าครึ่งหนึ่งหรือสูงกว่าครึ่งหนึ่ง อันนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ว่ามันมีน้ำหรือบ่มีน้ำครับพี่น้อง แต่โดยทั่วๆไปแล้ว ประมาณการเลยครับว่าตัดประมาณครึ่งหนึ่ง เฮาก็สามารถที่จะทำลายวัชพืช ทำลายหญ้าได้แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ ช่วงนี้หญ้ามันก็สิขึ้นเสมอข้าว หรืออาจท่วมข้าวไปแล้วครับพี่น้อง ตัดประมาณครึ่งหนึ่งบ่มีปัญหาครับ บ่ว่าต้นข้าวเฮาสิสูง หรือว่าต้นข้าวเฮาสิบ่สูง ก็จะตัดประมาณนี้ครับผมพี่น้อง
เดี๋ยวเฮาสิมาทำความเข้าใจครับ คำว่าความสูงของต้นข้าวคืออิหยังครับ นี่ผมให้เบิ่งต้นข้าวชัดๆครับพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิตัดข้าวครับ ว่าเฮาสิตัดต่ำตัดสูงส่ำใด เฮาก็ต้องมาทำความเข้าใจก่อนครับว่าความสูงของต้นข้าวอยู่หม่องใดแล้วสูงส่ำใดครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือโคนมันครับผม ก็คือโคนมัน ความสูงของต้นข้าวเฮานับจากดินครับ ตรงโคนนี่ขึ้นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง จนมาถึงตรงนี้ครับ ตรงมันที่เป็นยอด นี่คือยอดครับ ที่ข้าวมันแตกใบออกครับผม นี่แหละครับ ความสูงของต้นข้าวก็คือจากโคนต้นขึ้นมาถึงตรงยอดตรงนี้ครับ เลยจากนี้ขึ้นไปครับ ก็จะเป็นใบข้าวทั้งหมดครับ เฮาบ่นับว่าเป็นความสูงของต้นข้าวในการตัดต้นข้าวครับ บาดนี้เมื่อเฮาได้ความสูงของต้นข้าวแล้ว ว่ามันสูงจากนี้มานี่ การตัดที่ผมบอกไว้ก็คือ ตัดครึ่งหนึ่งของต้นข้าวก็คือตัดเลยครับ ประมาณครึ่งหนึ่งก็คือตัดนี่ครับ มันสิขึ้นมาครึ่งบน หรือสิครึ่งล่างก็บ่เป็นหยังครับ บ่มีไผแม่นปานนั้นครับ ก็ตัดครึ่งหนึ่งของต้นข้าวนี่ก็ใช้ได้แล้วครับ
เฮาบ่จำเป็นครับว่าต้องเอาให้มันเป๊ะๆ เอาง่ายๆ ก็คือประมาณครึ่งหนึ่งนั่นแหละครับ จะสองข้อมือหรือสามข้อมือก็แล้วแต่ <laughs> ตามนั้นครับพี่น้อง บัดนี้มาถึงคำถามข้อที่ 3 ครับ ที่ว่าเฮาต้องตัดตอนใด หรือว่าเราต้องตัดเวลาใดนั่นครับ คำถามข้อที่ 3 นี่ก็จะเป็นคำถามที่ถูกบังคับมาจากคำถามข้อที่ 2 ครับพี่น้อง ว่าเฮาต้องตัดสูงปานใด ตัดอย่างไร ตัดยาวตัดสั้นจั่งใดครับ มันสิส่งผลมาถึงข้อที่ 3 ก็บ่ยากครับในการตอบ ก็เพราะว่าช่วงนี้เฮาตัดเพื่อที่จะทำลายหญ้า เฮาก็ต้องตัดในช่วงที่หญ้ามันแก่ครับ หญ้ามันแก่ หญ้ามันแก่ เฮาเบิ่งจั่งใด ก็คือหญ้ามันออกดอกครับพี่น้อง หญ้ามันออกดอก เบิ่งไปเฮาสิเห็นมันแดงหรือมันขาวก็แล้วแต่ครับ ดอกมัน ให้เฮาตัดช่วงนั้นครับ ถ้าเฮาไปตัดก่อน หญ้าที่มันยังน้อยอยู่ มันก็จะบ่ตายครับ ฝนตกมา เหิงมา มันก็ขึ้น มันก็ฮกคือเก่าครับ ซั้นบ่มีประโยชน์ บ่มีประโยชน์เลยครับ ในการตัดทำลายหญ้า
จะเห็นว่าหญ้าจะเริ่มเป็นดอกแล้วครับ หญ้าก็จะเป็นดอกทุกชนิดแล้วครับ นี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่เหมาะของการตัดครับ เฮาตัดช่วงที่หญ้าแก่ หญ้าเป็นดอกครับ
เพราะว่าช่วงนี้จุดประสงค์ของการเฮาที่เฮาตัดก็คือเฮาตัดเพื่อที่เฮาจะทำลายหญ้าครับผม ต้องถ่าให้หญ้ามันแก่ก่อน โดยที่การเบิ่งที่ดอกครับ ว่าหญ้ามันเป็นดอกบ่ นั่นแหละครับ ตัดได้ครับพี่น้อง พอเห็นแล้ว โอ้ หญ้ามันขึ้นเป็นดอกแล้ว ออกดอกแล้ว เริ่มตัดได้เลยครับผม
บัดทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามว่า ช่วงเวลาที่หญ้ามันแก่ หญ้ามันเป็นดอกนี่ จะเป็นช่วงเวลาใด
ที่สิควรตัดก็ควรอยู่ในช่วงเดือน ปลายมิถุนาครับปลายมิถุนากรกฎาสิงหาครับ วันบ่ควรจะเกินวันที่20สิงหาครับ บ่ควรเกินนั้นครับตัดในช่วงกรกฎาไปหาวันที่กลางเดือนสิงหาบ่เกินวันที่20นี่จะดี ที่สุดครับ ถ้าไผ สะดวกที่สุดก็ช่วงในช่วงปลาย กรกฎาถึงสิงหาครับเพราะว่าถ้าเลยจาก วันที่20สิงหาไปกันยาแล้วช่วงนั้นเขามันก็สิกลมครับ เขามันก็สิกลม เขามันก็จะเริ่มตั้งท้องในช่วงเดือน กันยา ตุลาพฤศจิกาธันวามันก็จะออก ตั้งท้องออกดอก แล้วก็เป็นหมากเป็นหน่วยแล้วครับพี่น้องช่วงนั้นเขาก็จะเริ่มกลมครับ ช่วงเดือนสิงหา กรกฎามิถุนามานี่เขามันก็ยังแบนอยู่ครับผม นั่นเป็นช่วงระยะเวลา ที่ควรตัดครับ ก็คือเฮาตัดได้ครับ ถ้าหญ้ามันแก่แล้วตั้งแต่มิถุนากรกฎาสิงหาบ่ควรเกินวันที่20สิงหาครับ
คำถามข้อที่4ครับบัดนี้ที่บอกว่า มีน้ำบ่มีน้ำตัดได้บ่หลายคน ก็อาจจะบอกว่า นาของผมบ่มีน้ำนาของข่อยบ่มีน้ำเอ้ยนาของข่อยน้ำหลายนาผมน้ำหลายตัดได้บ่ครับ
ข้อนี้ก็ตอบได้เลยครับว่า นาสิมีน้ำหรือว่านาสิบ่มีน้ำก็ตัดได้ครับ นาเฮาสิบ่มีน้ำแบบนี้หรือว่าสิมีน้ำแบบนี้ก็บ่ใช่ปัญหาครับตัดได้หมดครับพี่น้องแต่ว่าความสูงของต้นข้าวที่เฮาตัดมันก็จะแตกต่างกันไปครับแต่บ่ต้องกลัวครับมันก็อยู่ในครึ่งหนึ่งของต้นข้าวคือกันครับ นี่ก็คือลักษณะต้นข้าวในการตัดที่บ่มีน้ำครับที่ผมเคยอธิบายว่าตัดครึ่งหนึ่งมันก็จะประมาณนี้ครับ
แล้วในกรณีที่เขามีน้ำเด้ พี่น้องก็จะเห็นครับ ถึงแม้ว่าต้นข้าวมันที่อยู่ในนาที่มันมีน้ำต้นข้าวมันก็จะสูงขึ้นมาจากน้ำคือกันครับ เห็นไหมครับ ความสูงของ ต้นข้าวก็จากที่อยู่ในน้ำครับ ขึ้นมา จนถึงปลาย ก็จะเห็นว่าต้นข้าวมันก็จะสูงคือกันการตัดเฮาก็ตัดเหนือน้ำครับเพราะเฮาบ่สามารถที่จะไปตัดต่ำกว่าน้ำได้อยู่แล้วแม่นบ่ครับเฮาตัดเหนือน้ำนี่ครับเฮาจะตัดเหนือน้ำได้ส่ำใดก็แล้วแต่ฝีมือไผครับ เป็นการตัดเหนือน้ำ ขึ้นมา จากประมาณข้อมือหนึ่งครับก็โอเคครับ เฮา ข้อสำคัญคือเฮาอย่าไปตัดให้มันซ้ำกันกับน้ำครับเพราะว่า ถ้าฝนตกลงมาน้ำมันขึ้นมันก็สิเปียกในน้ำมันอาจสิมีเชื้อโรคเชื้อราอิหยังเข้าไปในยอดข้าวข้างในก็ได้ครับเฮาก็ตัด ตรงนี้ครับ ตัดเหนือน้ำขึ้นไปประมาณข้อมือหนึ่งครับ ถือว่าโอเคแล้วครับ
บ่มีน้ำเฮาก็ตัดถ้าฝนได้ครับ เพราะว่าเป็นหน้าฝน มีฝนตกนิดหน่อย ข้าวมันก็บ่ตายครับ ต่อให้บ่มีฝน ข้าวก็บ่ตาย เพราะว่าข้าวมันเป็นตระกูลของหญ้าครับ เป็นวัชพืชอย่างหนึ่ง ถึงแม้สิบ่ทนส่ำหญ้า มันก็บ่ตายครับ ถ้าบ่แล้งแบบสุดๆ จริงๆ แต่ถ้าในกรณีที่น้ำหลายอีหลี ที่มันท่วมยอดข้าว เป็นไปได้ให้ลดน้ำลงครึ่งหนึ่งก่อนครับ ก็เพื่อที่เฮาสิได้เห็นลำต้นข้าวครับ ถ้าหลีกเลี่ยงบ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ เฮาก็ตัดเท่าที่เฮาตัดได้ครับ สามารถทำลายหญ้าทำลายวัชพืชได้คือกันครับ แต่ถ้าเฮาหวังให้ข้าวแตกกอ แตกยอดใหม่จากการตัด มันก็จะบ่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรครับ สรุปก็คือ นามีน้ำบ่มีน้ำตัดได้หมดครับ แต่ถ้าน้ำหลายท่วมยอดข้าว เป็นไปได้ก็ให้ลดน้ำลงก่อน เพื่อให้ได้ผลเต็มที่ครับ นั่นก็เป็นคำตอบของคำถามข้อที่ 4 ครับ บัดนี้มาถึงคำถามข้อสุดท้ายครับผมพี่น้อง คำถามข้อที่ 5 ครับ ก็คือคำถามที่ว่า เฮาใส่ปุ๋ยบ่ ถ้าเฮาสิใส่ปุ๋ย สิใส่ก่อน หรือว่าสิใส่หลังการตัดดี คำถามข้อนี้ตอบตรงๆ เลยครับว่า ก็แล้วแต่คนครับ ลางคนนี่เพิ่นเฮ็ดนาแบบอินทรีย์ เพิ่นก็บ่ใส่ปุ๋ยครับผม แต่ลางคนที่เฮ็ดนาเอาตามทั่วๆ ไปเลยก็ใส่ครับผมพี่น้อง เพิ่นก็ใส่ปุ๋ย เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนาแบบอินทรีย์ครับ บัดทีนี้เฮามาเว้าถึงทั่วๆ ไปครับว่า ถ้าเฮาใส่นี่ เฮาต้องใส่ก่อนหรือใส่หลังการตัด คำถามนี้ตอบได้เลยครับว่า ถ้าจะใส่ให้เฮาใส่ก่อนการตัดครับ โดยการใส่ให้ใส่บางๆ ครับ เป็นหยังต้องใส่ก่อนตัด ใส่หลังตัดบ่ได้ติ มันก็มีเหตุผลง่ายๆ ครับ ก็คือถ้าเฮาหว่านก่อนตัด จะเห็นว่ามันจะมีพื้นที่ให้ปุ๋ยลงไปในดินได้ดี แต่ถ้าเฮาไปหว่านหลังตัด จะเห็นว่าใบข้าว ต้นข้าว และก็หญ้าที่เฮาตัด มันจะคลุมดินไปหมดเลยครับ เฮ็ดให้ปุ๋ยของเฮาลงบ่ถึงพื้นครับ ข้าวเฮาที่ตัดไปแทนที่จะได้กินปุ๋ยเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพื่อเอาไปถอดยอดเอาไปแทงใบ มันก็บ่ได้ครับ ถ้าเฮามีความจำเป็นหว่านปุ๋ยก่อนตัดบ่ได้ ถ้าสิหว่านปุ๋ยหลังตัด ก็ต้องถ้าให้ใบข้าวใบหญ้ามันยุบก่อนครับ ให้ใบข้าวใบหญ้าที่เฮาตัด มันยุบมันเหี่ยวดีก่อน แล้วเฮาจั่งไปหว่าน ปุ๋ยมันก็สิมีโอกาสลงดินดีกว่า ข้าวเฮาก็จะได้กินครับ นั่นก็เป็นคำถามห้าข้อ หรือว่าข้อสงสัยห้าข้อครับ ที่หลายๆ คนอาจจะยังสงสัยอยู่ครับ ก็เป็นสิ่งที่เฮาควรต้องฮู้ครับพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิลงมือตัดข้าวครับ ตัดใบข้าว เพื่อที่เฮาจะทำลายหญ้าครับพี่น้อง เฮาก็ต้องฮู้ห้าข้อนี้ครับ มื้อนี้อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ <laughs> ก็มาบอกกล่าวพี่น้อง มาแชร์จากประสบการณ์ตรงครับพี่น้อง จากประสบการณ์จริงของผมเองนี่ละ <laughs> กะอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ หวังว่าคลิปนี้ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเข้าใจ แล้วก็ไปตัดข้าวของพี่น้องให้มันได้มรรคได้ผลครับพี่น้อง ได้ข้าวหลายๆ ได้หมากได้ฮวง <laughs> สำหรับฤดูกาลผลิตปีนี้ครับพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ครับ สวัสดีครับ